อ่ะ
อีกประเด็นที่ร้อนฉ่าไม่แพ้กันเปิดห้างวันแรกเนี่ย
ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
เออ
จำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ สักสัปดาห์หนึ่งไปแล้ว
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว
เราสัมภาษณ์คุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ณัฐพลทีพสุวรรณ ค่ะ
ประเด็นที่เราสอบทานกับหมอตั้น
อืม
ไม่ใช่ครูตั้นครูตั้น
ครูตั้นคุณครู
คุณณัฐพลทีพสุวรรณประเด็นที่เราขอสอบทานก็คือ
อืมเรื่องเปิดเรียน
ภาพที่สังคมจะได้เห็นเมื่อถึงวันเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
ภาพที่สังคมจะได้เห็นจะได้เห็นรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไร
อืม
จำได้ไหมครับ วันนั้นคุณณัฐพลบอกว่า เด็กจะต้องไปนั่งเรียนที่โรงเรียนแน่ๆ
หลักๆ หลักๆคือเป้าหมายหลักคือให้ไปเรียนที่โรงเรียนแต่
หลักคือ หลักคือเด็กจะต้องไปนั่งเรียนที่โรงเรียนแต่
แต่ถ้าบางพื้นที่ไม่ได้จริง
แต่ แต่ให้อำนาจ ผู้บริหารพื้นที่การศึกษาให้อำนาจผู้บริหารโรงเรียน
ๆค่ะ ค่ะ
ในการตัดสินใจ
ค่ะ
รูปแบบการเรียนการสอนจะเรียนทางไกลผ่านทีวีจะเรียนทางไกลผ่านระบบออนไลน์ ตัดสินใจเอาเลย
อืม
เช่น ในพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่ ยังมีการล็อกดาวน์
ค่ะ
จะให้เด็กมานั่งเรียนที่โรงเรียนมีข้อจำกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันต้องมีข้อจำกัดแน่นอนเพราะล็อกดาวน์
ก็อาจจะต้องเรียนทางไกล
อืม
ผ่านทีวีดาวเทียมผ่านทีวีดิจิทัล
อืม
หรือจะผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทั้งนั้นตัดสินใจเอาเลย
ค่ะ
เราก็รับทราบกันตามนั้นหมายความว่าระบบเรียนออนไลน์ไม่ใช่ไฟล์บังคับ
ใช่ หลักๆ คืออยากให้มาเรียนยกเว้นบางพื้นที่ที่มีข้อจำกัดมาเรียนไม่ได้จริงๆเท่านั้นถึงจะเป็นเรียนออนไลน์
ขณะเดียวกันพูดถึงจันทร์ที่สิบแปด พฤษภาคมก็คือวันนี้
วันนี้จะทดลอง
จำได้ว่า สัปดาห์ที่แล้ววันนั้น คุณณัฐพลบอกว่าสิบแปดคือวันทดลองระบบเรียนทางไกลทั้งที่ผ่านทีวีและผ่านอินเทอร์เน็ต
ผ่านทีวี ใช่ค่ะ เป็นการทดลอง
เป็นการทดลองดังนั้น
ใช่
เราก็ memory
อืม
ข้อมูลในความจำของเราว่าเอ๊ะวันนี้สิบแปดพฤษภาเขาทดลองระบบการเรียนการสอนผ่านทางไกล
แค่ทดลอง ใช่ ผ่านทีวีผ่านเน็ต
ไม่ใช่เรียนจริงไม่ใช่เรียนจริง
ยังไม่เรียนจริง เรียนจริงหนึ่งกรกฎาคม
ไม่ใช่ไฟบังคับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นการทดลองเพื่อดูระบบอะไรต่างๆ เป็นยังไง ติดขัดตรงไหนอย่างไรจะได้ปรับแก้ได้
และไม่จำเป็นเลยที่ผู้ปกครองจะต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่
ค่ะ
ขณะเดียวกันถึงหนึ่งถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันเปิดเทอมวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันเปิดเทอมแต่ละโรงเรียนนักเรียนต้องไปเรียนที่โรงเรียนเว้นแต่อยู่ในพื้นที่ล็อกดาวน์มีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นจะต้องเรียนทางไกลผ่านระบบอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งตัดสินใจได้เลยไม่ต้องมาถามกระทรวง
ค่ะ ใช่ค่ะแต่โรงเรียนตัดสินใจได้ ใช่ แต่ทำกระทรวงทำให้
แต่แต่อยู่ๆในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้ วุ่นวายมากเลยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
เรียนออนไลน์เรียนทางไกลกลับมาดราม่าอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรแล้วก็งงๆ
ค่ะ
เอ๊ะมันก็น่าจะเคลียร์ก็วันที่สิบแปดทดลองก็คือทดลอง
เพราะเปิดจริงหนึ่งกรกฎาคม
และวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ไม่ได้บังคับเรียนออนไลน์
ใช่ เน้นให้ไปโรงเรียนเป็นหลัก
เอ๊ะเราก็งงๆทำไมดราม่ามันบังเกิดไล่ไปไล่มาคือคือในโซเชียลมีเดียหยิบเอาประเด็นเรียนออนไลน์มาเป็นประเด็นในการ
เออเราก็คิดว่ามันน่าจะจบ อืม
กระหน่ำมาเป็นประเด็นในการจัดทัวร์ลงรุมหนักมาก
กระทรวงศึกษา
โจมตีกระทรวงสาธารณการเรื่องเรียนออนไลน์รู้ไม่รู้เหรอมันไม่พร้อมนู่นนี่นั่น
เออ
แล้วก็มานั่งไล่เรียงว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรเนี่ยเราก็สงสัย
ค่ะ
ไล่ไปไล่มาถึงบางอ้อแล้วคุณ
เออ ถึงบางอ้อละอืม
คุณแมวสาวรู้แล้ว มันเริ่มมาจาก Facebook ของคนขายมือถือ
ใช่ค่ะ ชื่อว่าจตุพล อ่ะ
คุณจตุพลเป็นคนขายมือถือคุณจตุพลก็โพสต์เล่าประสบการณ์จริงของตัวเอง
อืม อืม
เล่าไปก็สะอื้นไปนะ
ค่ะ
เล่าว่ามีคุณยาย
พาหลาน
ดูดูแล้วบ้านๆเลย
อืม
คุณยายจูงหลานไปที่ร้านมือถือ
ขอซื้อโทรศัพท์
กำเงิน สองพัน บาท
ค่ะ
แล้วก็ถามคนขายมือถือว่า มีมือถือที่เล่นเน็ตได้ราคาไม่เกิน สองพัน บาทขายไหม
เออ
คนขายก็ถามว่าคุณยายจะซื้อไปทำอะไร
น้องไปทำไร เออ
คุณยายก็บอกว่าจะซื้อให้หลาน
หลานจะไปเรียนออนไลน์ค่ะ
บอกว่าจะซื้อให้หลานไปเรียนออนไลน์
อืม แต่มีเงินแค่สองพัน
มีเงิน สองพัน
เกินกว่านี้ไม่มีละ อยากจะได้มือถือที่ราคาประมาณเนี้ย อืม
คนขายมือถือนี่ช็อกเลย โอ้โห คนขายมือถือก็เข้าใจไปว่าและหลายคนก็เข้าใจไปว่าเรียนออนไลน์เป็นไฟล์บังคับ
ค่ะ
ไม่รู้เหรอคนที่เขาไม่มีเขาก็คือไม่มีจริงๆในบัตรดลทัวร์ก็ลงกระทรวงศึกษาธิการเลย
อืม ใช่ บอกโอ้โหมาเรียนออนไลน์แบบนี้ต้องไปหาซื้อมือถือหาซื้ออะไรวุ่นวายไปหมด
ถูกไหมฮะ และยิ่งกลายเป็นประเด็นเมื่อรองต่อรองต่อก็คือ
ค่ะ
รองต่อก็คือต่อศักดิ์สุขวิมล
ค่ะ
ต่อศักดิ์สุขวิมลก็คือจริงๆนะจริงๆนะ
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ อืม
รองต่อหรือครูต่อของบรรดาคอมมานโดนะครับเป็นครูคอมมานโดทั้งประเทศนั่นแหละ
ค่ะ เห็นข่าวนี้ก็เลยมีไอเดียค่ะ
พอเห็นข่าวนี้เห็นเฟซนี้
อืม
หัวจิตหัวหัวจิตหัวใจของรองต่อนี่มันระอุเลยถึงขนาดโพสต์ใน
สงสารอ่ะ
Facebook ว่าอยากจะรณรงค์เพื่อให้มีการบริจาคมือถือมือสอง
iPhone รุ่น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้ขอแบบมือสองละกัน เพราะสงสารจริงๆ พอเห็นข่าวนี้สงสาร
จะเอาไปแจกครอบครัวที่เขามีข้อจำกัด ในระบบเรียนออนไลน์ไม่มีอาวุธที่จะให้ลูกหลานได้เรียนเลย
คือเยาวชนสำหรับครอบครัวที่ผู้ปกครองไม่พร้อมซื้อมือถืออะก็จะเอาตรงนี้ให้
โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์
อืม
และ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 อย่างที่กล่าวนะฮะ
ค่ะ
ทัวร์ลงจริงๆโอ้โห
ค่ะ ลงหนักด้วย
เอาละครับเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันข้อเท็จจริงเป็นอะไรอย่างไรนะฮะเราจะไปกันที่
อะไรกันนักหนา เดี๋ยวสักครู่นะคะ พยายามต่อสายไปที่ท่านปลัดประเสริฐบุญเรืองนะคะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะได้มาอธิบายว่ามันมีการสื่อสารและมันผิดพลาดกันตรงไหนอย่างไร เพราะว่าหลายคนคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็เข้าใจแล้ว แต่พอเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนว่าวันที่ สิบแปด กลายเป็นมีการเรียนออนไลน์ต้องไปกว้านหาอุปกรณ์ให้ลูกหลานตัวเอง เพราะกลัววันนี้จะไม่มีอุปกรณ์มาเรียนออนไลน์ แล้วมันคือทดลองเฉยๆใช่ไหมหรือมันคืออะไรกันแน่
สักครู่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ยังงงๆอยู่
แล้วการสื่อสารไปแต่ละโรงเรียนแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างไปกันที่นะคะ คุณประเสริฐบุญเรืองค่ะปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ สวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมประเสริฐบุญเรืองปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
ค่ะ
ครับครับท่านปลัดครับคำถามแรกเลย วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามวันเปิดเทอมเป็นไฟล์บังคับไหมครับว่าทุกโรงเรียนจะต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ผ่านระบบทางไกล
วันไหนฮะ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบแปดคือวัน
สิบแปดเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แหละค่ะ
นะฮะ อ๋อ ยังไม่ได้เป็นไฟบังคับครับ เป็นการตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลครับ
ค่ะ แล้วส่วนวันที่หนึ่งล่ะคะอืม
ยังไม่ได้บังคับครับท่านครับ ฮัลโหล
ทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งนะครับวันจันทร์ที่สิบแปดก็คือวันนี้เป็นแค่การทดลองเรียนระบบทางไกล ไม่ได้เรียนจริง
ใช่ครับ
ไม่ได้เรียนจริง
ใช่ครับ
เป็นการทดลองระบบในกลุ่มของสถาบันการศึกษาเขาเองเป็นการทดลองระบบในส่วนของครูบาอาจารย์เอง
เขาเรียกว่าเป็นการตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลครับท่านครับ
ยังไม่มีการไปไปไปเรียนทางไกลกันจริงๆในส่วนของเด็กนักเรียนในส่วนของผู้ปกครองนี่ไม่เกี่ยวเลยถูกไหมฮะ
ใครพร้อมดูดูครับ ใครไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องดูฮะท่านครับ ช่วงนี้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ได้บังคับเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปหาซื้อมือถือไม่ต้องไปติดกล่อง ทีวีดาวเทียมอะไรต่อมีอะไรไม่ได้บังคับเลยนะฮะไม่มีก็คือไม่มี
ผมผมอยากนำเรียนอย่างนี้ครับ ท่านผู้ปกครอง และนักเรียนนักศึกษาครับ ผมอยากนำเรียนอย่างนี้ครับท่านครับ
ฮะฮะ
การจัดการเรียนการสอนเนี่ยทางกระทรวงศึกษาเน้นย้ำชัดเจนว่าคือการเรียนในห้องเรียนเป็นการเรียนที่ดีที่สุดครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมการจัดการศึกษาทางไกลหรือการจัดการศึกษาออนไลน์ครับท่านครับ
ครับ ครับ
เผื่อว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมันเรียนไม่ได้ท่านครับ
ครับ
แต่ถ้าเรียนได้ก็คือปกติ
โอ
ทีนี้การเรียนในห้องเรียนเนี่ย
้ครับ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 
ครับ
ครับเข้าใจ
ค่ะ
ถ้า
แล้วเข้าใจเข้าใจแล้ว
ท่านปลัดคะมันมีคนส่งข้อความเข้ามาเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้ปกครองหลายคนเขาบอกว่าเหตุที่ต้องให้ลูกหลานตัวเองไปเรียนออนไลน์วันนี้เขาบอกว่าเนื่องจากครูเขามีใบงานหมายถึงมีใบการบ้านให้เด็กก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าวันนี้แม้จะเป็นการทดลองเขาก็ต้องไปเรียนเพราะครูมีการสั่งงานมีใบงานจริงอันนี้เป็นผู้ปกครองส่งมาเลย
อ่า ท่านครับ
เขาเลยเข้าใจว่าเรียนจริงวันแรกอืม
ช่วงวันที่สิบแปดถึงสามสิบมิถุนาเนี่ยเป็นการตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลเนี่ย
ค่ะ
ก็มีใบงานฮะท่านการให้ใบงานก็แสดงว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเด็กก็จะได้ฝึกดู ฝึกการเรียนทางไกลในช่วงวันที่สิบแปดพฤษภาถึงสามสิบมิถุนาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เด็กก็จะได้มีความพร้อมเวลาวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยถ้าสมมติว่าโรงเรียนนั้นน่ะอยู่ใน
ค่ะ
ประกาศของสบคเนี่ย ว่าไปเรียนไม่ได้นะเพราะมีวิกฤตโควิดอาจจะ ติดเชื้อได้ อาจจะต้องเรียนทางไกลก็ต้องเริ่มเรียนทางไกลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นแสดงว่าการเตรียมความพร้อมช่วงนี้ที่มีใบงานเด็กก็จะได้ลองฝึกดูลองทำดูเวลาเรียนจริงก็จะได้ทำได้อะท่านครับ
โอเค
อืม
แต่หมายความว่า ในระหว่างทดลองไม่เรียนก็ได้ไม่ส่งใบงานก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใครพร้อมใครพร้อมก็พร้อม ใครอยากฝึกก็ฝึกดีกว่าจะไปเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยเด็กไปรู้เรื่อง
อ๋อเข้าใจละเข้าใจ ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับอ่าโอเค
ครับผม
ไม่ได้บังคับอืม
เอ๊ะต้องกำชับแต่ละผอแต่ละโรงเรียนในการสื่อสารกับผู้ปกครองกับเด็กด้วยไหมคะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดความไม่เข้าใจ เพราะหลายคนก็กลัวไง พอมีใบงานปุ๊บทุกคนก็บอกมันก็เลยต้องบังคับเรียน หลายคนส่งมาแบบนี้ว่ามันเลยต้องเรียนวันแรก
กระทรวงศึกษาประกาศชัดเจนเข้าครม.ชัดเจนว่าเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับท่านครับ
อืม อ่าย้ำ ค่ะ
อืมอืมอืมเอาเอา
ชัดเจน ทีนี้อยากนำเรียนอย่างนี้ท่านครับอยากให้ผู้ปกครองสบายใจ
ห้า
ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อทีวีไม่ต้องไปซื้อ
ห้า
คอมพิวเตอร์หรอกครับเพราะการจัดการเรียนการสอนเราแบ่งเป็นสามและสามแบบ
ครับ
แบบที่หนึ่งก็คือแบบเรียนในห้องปกตินั่นแหละ
ครับครับ
แต่จะให้เป็นมติของกสจ
ค่ะ
ศึกษาจังหวัดเป็นรองรองเป็นเลขา
อืม
คณะกรรมการกสจแล้วก็ผู้ว่าราชการเป็นประธานเนี่ย แล้วก็ผู้ว่าเองก็เป็นประธานสบคจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
ว่าสามารถที่จะเปิดเรียนได้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เราให้เป็นมติของกสจของแต่ละจังหวัดนะท่านครับ
ครับ
ท่านั้นจังหวัดไหนที่ไม่มีการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย เรายกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะครับเก้าจังหวัดที่ไม่เคยมีเลยเนี่ย
อืม
ผมก็เชื่อว่ามติกสจเขายังไงก็ประกาศเรียนตามปกติท่านครับ
ครับครับครับ
อ่า
อ่าเข้าใจละ
ทีนี้ การเรียนผ่านทีวีเนี่ยเราก็จะมีการเรียน ระบบดาวเทียมนะครับ เค ยู Band C Band ก็คือจานทึบจานโป่งเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีทีวีดิจิตอลทีวีเนี่ยนะครับช่องสามสิบเจ็ดถึงช่องห้าสิบสามเนี่ย แล้วก็จะมีระบบเคเบิลทีวี แล้วก็จะมีระบบ ไอ พี ที วี อันเนี้ยคือใช้ระบบ การเรียนทางไกลโดยระดับอนุบาลหนึ่งถึงมสามเนี่ยใช้สื่อของ ดี แอล ที วี ซึ่งเป็นของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยอนุเคราะห์มอบให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการเอามาสอน ซึ่งเป็นการดำริและ ริเริ่มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบดำเนินการมารัชกาลที่เก้าดำเนินการมายี่สิบห้าปีแล้วครับ แต่รัชกาลที่สิบเนี่ยก็มาต่อยอดสิ่งที่รัชกาลที่เก้าทำไว้ก็เสริมเติมเต็มให้มีความพร้อมที่สุดนะครับ
ค่ะ
ระดับม สี่ ม หกเนี่ยใช้สื่อของสปท โดยเป็นวิดีทัศน์ที่เป็นครูต้นแบบเก่งๆเนี่ยเป็นการบันทึกวิดีทัศน์ไว้แล้วก็มาออกอากาศนะครับในช่วง ช่องตั้งแต่ช่องสามสิบเจ็ดถึงช่องห้าสิบเอ็ดของสปท ห้าสิบสองของกตนห้าสิบสามของอาชีวะอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็จะมีการเรียนแบบผ่านอินเทอร์เน็ต ที่บอกว่าไปซื้อโทรศัพท์ซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นไม่จำเป็นถ้ามีทีวีก็ดูทีวี
อืม
ถ้าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเอ่อไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีมือถือก็ไม่ต้องไปซื้อท่านครับนำเรียนท่านผู้ปกครองมันทำได้หลายรูปแบบ
โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าถ้ามีทีวีจอเดียวมีเด็กมีนักเรียนสาม
ครับ
หลายคน
คนทำยังไง
ครับ
ทางทางกระทรวงศึกษาก็มีการออกซ้ำฮะท่านครับออกซ้ำฉะนั้นถ้าลูกอยู่ป
อืม
หนึ่ง
วนซ้ำ
อาจจะตอนเช้าเรียนป หนึ่งตอนบ่ายก็ลูกเรียนป สามก็ได้เพราะมันออกซ้ำฮะ
ครับ
รีรัน
ท่านครับ
ครับครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับในสิ่งที่ผู้ปกครอง
ครับ
ต้องแห่ไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะไปซื้อ
ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตซื้อมือถือให้ลูกเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจละ เข้าใจละแต่นี่แต่นี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
นะครับ
ผมเข้าใจว่าที่เขาเกิดการตื่นไหวก็เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่ที่ทางกระทรวงแล้วล่ะ
การสื่อสาร
มันจะเป็นที่ระดับโรงเรียนแล้วล่ะ
เนี่ยแหละค่ะอืม
ระดับโรงเรียนครูครูก็จะแจ้งทางเด็กนักเรียนแจ้งผู้ปกครองว่าจะเริ่มเรียนทางไกลแล้วนะตั้งแต่วันที่สิบแปด
มีเช็คชื่อ มีเช็คชื่อด้วยอืม
นะ มีการบางโรงเรียนมีการ
ให้เช็คชื่อ
บางโรงเรียนคุณประเสริฐครับบางโรงเรียนมีการเช็คชื่อเด็กด้วย มี
อืม
อ่าโอเคครับ
การส่งใบงานเด็กด้วย ผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนก็เข้าใจว่ามันของจริงแล้วสิ
ครับ
ก็เลยต้องดิ้นรนไปหาเครื่องมือ
อ่า
ต้องสื่อสารกับผอไหมคะอืม
ปัญหาก็คือต้องทำความเข้าใจกับบรรดาโรงเรียนต่างๆให้เข้าใจ
ได้ได้ได้ครับจะได้ประสานไปทางที่เลขาสปทเขาสั่งการปฏิกิจพื้นที่ท่านครับ
โอเค
ค่ะ
อ่าแล้วโรงเรียนทุกทั้ง
อ่ะ อีกเรื่องนึง ค่ะ
เลขาสชช่องของเอกชน เพราะว่าหลักหลักสูตรของ ดี แอล ที วี เนี่ยหรือหลักสูตรม.ปลายเนี่ยนะครับมันเรียนทั้งของเอกชนและของ ของรัฐนะครับ
ครับ
ค่ะ
ของสปทครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นฝากเช็คนะคะ เขาแจ้งมาช่อง สี่สิบสอง ช่อง สี่สิบหก เปิดเรียนแล้วเรียนไม่ได้จอดำนะคะ ใส่จะมีปัญหาแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ เด็กนั่งรอเรียนอยู่เขาบอกจอดำค่ะอืม
ครับครับเขาก็เตรียม นะฮะใช่ใช่ก็เป็นเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนอะไรที่บกพร่องเราก็จะได้แก้ไขในช่วง
โอเค
อ่ะค่ะฝากด้วยนะ
โอเค
ระยะวันที่สิบแปดถึงสามสิบมิถุนาครับท่าน
คะ
โอเค
ครับ
เอาละครับ ต้องกราบขอบคุณมากครับ คุณประเสริฐครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ท่านประเสริฐบุญเรืองนะคะ
เรียนกันนิดหนึ่ง คุณประเสริฐเป็นปลัดกระทรวง เป็นโฆษกกระทรวง
ค่ะ
ดังนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้น โดยธรรมชาติทีมงานก็ต้องต่อสายไปที่ปลัดกระทรวง ในฐานะโฆษกกระทรวง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากันที่จริงคนที่รับผิดชอบโดยตรง เลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือสพท
การศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท
หรือกพท
อืม
เราตั้งข้อสังเกตว่ามีการถ่ายทอดนโยบายถ่ายทอดคำสั่งจากสพฐ จากส่วนกลางลงไปที่แต่ละพื้นที่อย่างไร
เนี่ยแหละค่ะส่งมา สามสี่สิบ ข้อความเรื่องเดียวกันหมดเลยเรื่องการสื่อสารว่าผอ.โรงเรียนพูดคนละเรื่อง
ปัญหา ปัญหาก็คือว่าสพฐกพฐสื่อสารส่งผ่านนโยบายส่งผ่านคำสั่งจากส่วนกลางลงไปในแต่ละพื้นที่อย่างไรทำไมจึงเกิดสภาพอย่างนี้
ค่ะ
สภาพอย่างนี้ก็คือ ครูแต่ละโรงเรียน เขาก็จะบอกกับเด็กนักเรียนเขาก็จะบอกกับผู้ปกครองว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาเริ่มเรียนแล้วนะระบบทางไกล
ค่ะ
ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
อย่างที่สองบางโรงเรียนหนักกว่านั้นเด็กมีการเช็คชื่อเด็ก
คุณดนัยคะอัดสำบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วทดลองระบบแต่วันนี้เรียนจริงค่ะนี่คือข้อมูลจากผู้ปกครองค่ะ
อัดสัมนี่เป็นของเอกชน
ใช่ค่ะด้วย
อัดสัมเป็นของเอกชน
ใช่ของอัดสำบอกวันนี้ค่ะ
อัดสัมเป็นของเอกชน
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้นี่เราพูดถึงสพฐก่อนของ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 ภาครัฐก่อนก็แล้วกันนะครับ
อ่ะของภาครัฐอืม
ก็ก็มีการเช็คชื่อเด็กด้วย
อืม
มีการสั่งใบงานเด็กมีการสั่งใบงานเด็ก
ส่งการบ้าน เออ
เด็กกับผู้ปกครองก็ตกใจสิก็นึกว่า
เขาก็กลัวสิมันเริ่มเรียนแล้ว
ก็ ก็นึกว่ามันเอาจริงกันแล้วล่ะ
เช็คชื่อแล้วต้องส่งการบ้าน
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผมว่า พอเราซักคุณประเสริฐมากๆคุณประเสริฐบางช่วงแกก็ชักจะหงุดหงิดเหมือนกันเราก็เข้าใจแกนะเพราะเจ้าของเรื่องคือสพฐ
ใช่ที่ส่งมา สามสี่สิบ ข้อความบอกอย่างนี้เลยว่าสื่อสารกับทางผอ.โรงเรียนให้ชัดเจนกว่านี้ดีไหมเพราะว่าเขาเข้าใจกันแบบนี้หมดเลย
ถูกต้อง เอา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 พักสักครู่พักสักครู่
ค่ะ